สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน มาพบกับรายวิชาศิลปะกับครูโซเฟียนะคะ วันนี้ครูจะมาเข้าสู่เนื้อหาในหน่วยที่ หก เรื่องสีโปสเตอร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไประบายสีโปสเตอร์ เรามาทำความรู้จักกับสีโปสเตอร์และวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ เรามารู้จักสีโปสเตอร์กันก่อนนะคะ ลักษณะของสีโปสเตอร์นะคะ เป็นสีที่ทึบแสงนะคะ เพราะเนื่องจากมีแป้งผสมอยู่ เราสามารถใช้น้ำผสมกับสีโปสเตอร์ หรือนำแม่สีมาผสมกันเป็นสีใหม่แบบสีน้ำได้ สีโปสเตอร์บรรจุอยู่ในขวด มีหลายสีนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้กับสีโปสเตอร์เหมือนสีน้ำเลยนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ เพียงแต่จานสีนะคะ ควรมีขนาดใหญ่กว่าสีน้ำ และมีพู่กันชนิดแบนเพิ่มขึ้นมานะคะ พู่กันชนิดแบนเพิ่มขึ้นมา เนื่องจาก นำมาระบายสีในพื้นที่กว้างๆนั่นเองค่ะ จำไว้นะคะ สีโปสเตอร์เป็นสีทึบแสง ส่วนสีน้ำเป็นสีโปร่งแสง จำไว้ให้ดีนะคะ อย่าสลับกัน ต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ ในเมื่อเรารู้จักลักษณะสีโปสเตอร์กันแล้ว ไปเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการระบายสีโปสเตอร์อย่างแรกเลยนะคะ คือกระดาษวาดเขียนนะคะ กระดาษวาดเขียนนะคะ เหมือนสีน้ำเลยนะคะ เหมือนสีน้ำเลย แบบ เอ สี่ ได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่นิยมนะคะ เราจะใช้กระดาษแข็งหรือกระดาษร้อยปอนด์ในการระบายสีเพื่ออะไรคะ เพื่อเวลานักเรียนระบายสีซ้ำไปซ้ำมากระดาษจะได้ไม่เป็นขุยหรือว่าไม่ขาดหรือทะลุนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ เป็นไงคะ ระบายครั้งเดียวนะคะ มันสามารถซึมทะลุไปด้านหลังได้ ถ้านักเรียนใส่น้ำเยอะหรือว่าระบายแบบแรงนะคะ ถ้าครูแนะนำนะคะ ครูแนะนำให้ใช้เป็นกระดาษที่หนากว่ากระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือว่ากระดาษร้อยปอนด์กระดาษแข็งได้หมด แต่ถ้านักเรียนไม่มีสามารถใช้กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษกระดาษธรรมดาทั่วๆไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือดินสอและยางลบสำหรับใช้ในการร่างภาพนะคะ เวลานักเรียนจะวาดรูปนักเรียนต้องใช้ดินสอหรือว่ายางลบก่อนนะคะจำไว้เลยเราจะระบายสีอะไรก็แล้วแต่ เราต้องร่างภาพก่อนร่างภาพเสร็จแล้วนะคะเราค่อยลงสี นะคะเรามาดูขั้นตอนวัสดุอุปกรณ์ต่อไปเลย อันที่สามนะคะก็คือแก้วหรือภาชนะอะไรก็แล้วแต่นะคะเอาไว้ใส่น้ำไว้ล้างพู่กันเมื่อนักเรียน ใช้สีน้ำไม่ว่าจะเป็นสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีแก้วใส่น้ำไว้ถ้าไม่มีแก้วหาถ้วยหรืออะไรก็ได้นะคะใส่น้ำไว้เพื่อนำพู่กันมาล้างนะคะอย่างเช่นเมื่อนักเรียนนำพู่กันไปจุ่มสีแดง เมื่อนักเรียนระบายเสร็จนักเรียนต้องนำพู่กันไปล้างล้างเสร็จแล้วค่อยไปจุ่มสีอื่นต่อได้ถ้านักเรียนไม่นำไปล้างนะคะใช้สีแดงเสร็จแล้วไปใช้สีอื่นต่อมันจะเกิดการผสมสีกันแล้วสีนั้นอาจใช้ไม่ได้แต่ถ้าว่า นักเรียนนำไปล้างแล้วเช็ดให้แห้งหรือว่าไม่ต้องเช็ดก็ได้นะคะปาดพู่กันไว้กับขอบแก้วให้น้ำออก นะคะแล้วจากนั้นค่อยไปจุ่มสีนะคะสีจะได้ไม่ผสมกัน ต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่สี่กันเลยนะคะนั่นก็คือพู่กันพู่กันมีด้วยกันสองชนิดเลยชนิดแรกคือพู่กันกลมสังเกตดูบริเวณตรงปลายหรือว่าขนของพู่กันนะคะในสิ่งที่ครูโชว์เราเรียกว่าเป็นพู่กันกลมส่วนพู่กันแบนนะคะ มันจะแบนราบนะคะพู่กันแบนเราจะใช้ระบายสีในส่วนของพื้นที่กว้างๆส่วนพู่กันกลมเราจะใช้ในการระบายสีทั่วๆไปนะคะต่อไปอันที่ห้าเลยนั่นก็คือสีโปสเตอร์นั่นเองนะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะสีโปสเตอร์สีโปสเตอร์นะคะสีโปสเตอร์จะบรรจุอยู่ในขวดนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการระบายสีโปสเตอร์เลยนะคะก็คือสีดำกับสีขาว นะคะครูบอกว่าสีโปสเตอร์ควรมีอย่างน้อยห้าสีด้วยกันนะคะได้แก่แม่สีเลยสามสีก็คือสีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินส่วนอีกสองสีก็คือสีขาวและสีดำดังนั้นสีขาวและสีดำนะคะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการระบายสีโปสเตอร์นะคะเพราะว่าสีดำเราจะใช้ผสมสีกับสีอื่นๆเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้มีความเข้มขึ้นส่วนสีขาวใช้ผสมสีกับสีอื่นๆเพื่อให้มีสีที่อ่อนและนุ่มนวลนะคะหรือใช้ตกแต่งแสงเงาในภาพได้ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับ วันนี้ในการรู้จักสีโปสเตอร์และวัสดุอุปกรณ์นะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามครูได้เลยนะคะ ในเรื่องสีโปสเตอร์หรือว่าสีน้ำที่ผ่านมานะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ